สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางนะคะฮานอยสีนอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ไว้พิจารณากันเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนเนาะ นะคะ สรุปผลกันก่อนนะคะ เฉพาะกิจนะคะเจ็ดหนึ่งแปดนะคะเจ็ดหนึ่งแปดเข้าที่ตัวเด่นแปดนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะไม่มานะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะสามหกนะคะ ล่างสามหกนะคะ เข้าที่รูดสามนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เข้าที่สามหกแต่ไม่ใช่ ตัวเน้นนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใครหยิบยกคู่สามหกเข้าไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนเก้าเจ็ดพิเศษนะคะเก้าเจ็ดศูนย์นะคะเก้าเจ็ดศูนย์เข้าที่เด่นเก้านะคะเพื่อนๆค่ะส่วนตัวเจาะนะคะ มีแค่ศูนย์เก้าเพื่อนๆค่ะตัวกันชุดกันที่แอดมินให้มานะคะเจ็ดศูนย์ไม่มีเนาะ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนหกแปดนะคะเข้าที่เด่นแปด นะคะ เข้าที่เด่นแปดตัวหนึ่งเนาะ นะคะ ตัวเจาะก็หลุดนะคะเพื่อนๆค่ะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ส่วนแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ ปกติเนาะเข้าที่เด่นแปดอีกรอบนะคะหนึ่งหนึ่งก็หลุดไปนะคะ ศูนย์ห้าจะเข้าที่เด่นห้านะคะ ส่วนห้าศูนย์กันไว้ก็มีแต่ห้าแปดห้าเก้านะคะห้าเจ็ดเนาะห้าศูนย์ไม่มานะคะ เข้าเฉพาะเด่นห้าค่ะ ส่วน วี ไอ พี นะคะหกหกเจ็ดนะคะหกหกเจ็ดเมื่อวานแอดมินรูด นะคะ เมื่อวันก่อนแอดมินรูดหกนะคะ วันนี้รูดสามเนาะเสียดายนะคะเพื่อนๆค่ะ จะตามตูดแอดมินมาทุกรอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ หลุดไปเนาะเพื่อนๆค่ะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนห้าสี่นะคะ เข้าที่เด่นห้าอีกรอบนะคะ ตัวเจาะดูสิเพื่อนๆค่ะมีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสี่ก็ไม่มีห้าศูนย์ก็ไม่มา โอ้ยเนาะเพื่อนๆน่าเสียดายมากๆค่ะ เข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวเราตามต่อกันจ้า วันที่นะคะฮานอยนะคะฮานอยสี่นอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ต้นเดือนนะคะ ขอให้เพื่อนๆกระเป๋าตุงและกระเป๋าเต็มกันทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นของเดือนเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ตัวเด่นนะคะของวันที่หนึ่งนะคะฮานอยสูตร เม็ดเดียวนะคะสี่นอยเนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเด่นนะคะ เด่นมีเด่นศูนย์นะคะ เด่นสี่และเด่นแปดค่ะ ส่วนวิ่งรูดนะแอดมินฟันไปที่สามและศูนย์นะคะสามและศูนย์เนาะ อ่า แล้วก็ ส่วนตัวนะคะ ตัวรูดนะคะที่แอดมินจะรูดให้วันนี้เนาะแอดมินขอรูดสามอีกรอบค่ะเพื่อนๆค่ะต้องมาสิคะสามศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะ ส่วนตัว เด่นตัวเน้นนะคะมีสามศูนย์เพื่อนๆค่ะ สามสี่นะคะ สามเจ็ด และสามแปดนะคะเพื่อนๆค่ะชอบก็ตามไหมคะชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ สามารถใช้ตัวศูนย์ไปวิ่งรูดได้เช่นกันนะคะหรือจะใช้สี่ก็ได้นะคะแปดก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ เนาะหรือไม่ก็ใช้นะคะ ตัวนะคะตัวเด่นนี้เนาะจับคู่กับตัวเลขที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เช่นกันนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้ทางช่องของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ